มา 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 นิวเชฟเขาใหม่ครับผม ปี 2013 เบิ่งดิ งานโคตรเท่ โอ้โห พัดลมไฟฟ้า หม้อน้ำเนียนๆ ท่อเฮดเดอร์ สวยๆ จบ 0 บาท ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีภาษี ฟรี พ.ร.บ. ฟรีน้ำมันหนึ่งคัน งวดผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา แม็กเวลทอง โอ้โห ฝากระโปรงคาร์บอน แก้มคาร์บอน สีเขียวใบตองแฮนด์ สีเขียวขี้ม้า สีเขียวขี้ม้า จบ 0 บาทครับผม เอ้า 339,000 บาท เบิ่งหน้าจอ เบิ่งเสี่ยยะอยู่ แคปหน้าจอ แอดไลน์มาช่องติ๊กต็อก เอาส่วนลดไป 20,000 บาท เหลือขาย 319,000 จบ 0 บาทครับผม งวดผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา ผู้ใดสนใจสิซื้อสิขายรถมือสอง คิดพ้อเสี่ยยะ แอดไลน์เสี่ยยะมา มีแอดนำหน้า YAA 945 เสี่ยยะจัดให้ด้วยครับผม แจ๋ว